ผู้ใดได้ว่าให้พ่อให้แม่ได้ห้องได้ไห้เตรียมตัวตกนรกให้ดีๆบาดเนี่ย กำลังเปิดประตูถ่า เอาลาบเลย เพราะว่าเขาได้เลือดใจเพิ่นแล้วยังบ่พอ เอาไฟไปเผาใจพ่อแม่เอาคำพูดคำจาที่ไม่ดีไม่งาม เก้าสิบขาสิบสิบขาเอาแกงขยี้ตีลูกเอ้ยอย่าสิเอาว่าจาว่าจีมาต่อยตีกลางขอดอย่าเอาหัวใจตีที่เนาในเนื้อ พ่อแม่บอกจังหนึ่งโตไปเฮ็ดจังหนึ่งเพิ่นบอกจังหนึ่งโตไปเฮ็ดจังหนึ่งคู่มือนี่ อาตมาชื่อว่านรกแน่นพอล่อเลย เจ้าเห็นน้ำพ่อน้ำแม่เลย เป็นหยังเห่า จตุโลกบาลจะพากันมาสวดสวดแล้วต้องไปฟ้องพระอินทร์เพราะเป็นบริวารของพระอินทร์ จัตตาโรจะมหาราชา มหาราชทั้งสี่ย่อมกราบไหว้พระอินทร์พระอินทร์อยู่ใต้ไปเบิ่ง เป็นหยังทั้งสวรรค์มีคนคือน้อยลงน้อยลงเทวดาน้อยลงมันเป็นหยัง ไปเบิ่งมันนะ ไปเบิ่งจะให้ไปเบิ่งที่ไหนพระอินทร์ก็บอกว่าบนสวรรค์นี่มันน้อยลงเธอไปดูซิว่าคนเขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไหม เขาเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์บ้างไหม ใครไปเบิ่งแล้วก็บ่เห็นเห็นหน่อยๆหรือมาบอกกันฟัง ไม่ว่าแต่พระอินทร์เทวดาในสวรรค์ก็เศร้าสร้อยโศกสันนับวันหนอนรกจะแออัดยัดเยียดเทพนิกายของเราจะอ้างว้างหลงเหลงเมื่อใดหนอพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าจะรุ่งเรืองเกิดมาอีกเมื่อใดหนอความเจริญทางศีลทางธรรมเกิดขึ้น บางครั้งเทวดาขึ้นสวรรค์เป็นหมู่เด้อ เทวดาดีใจพระอินทร์ดีใจ ให้ท้าวจตุโลกบาลมาดู ท้าวจตุโลกบาลก็ไปว่า มีสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเกิดขึ้น ได้เทศนาแนะนำพร่ำสอนมหาชนรู้จักบาปบุญคุณโทษเขาจึงรู้จักทำบุญทำทานจึงทำให้เกิดมีเทวดาบนสวรรค์มากขึ้น เพราะฉะนั้นพระเกิดขึ้นมาองค์หนึ่งองค์หนึ่งเกิดพระยินดีแนะนำพร่ำสอนพระเหตุพระธรรม เป็นประโยชน์ของเทวดา เพิ่นจึงบอกว่า ทั้งเทวดาและมนุษย์พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะเทวามนุสสานัง เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกแก่หมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระสงฆ์ของเจ้าดีบ่มีแต่คนของเทวดา เทวดาก็ดีใจเพราะว่าเขาเจ้าสิสังเกตได้ ยามใดคนได้ขึ้นสวรรค์หลายแน่ผิดปกติเขาเจ้าว่าเป็นน้ำหยังไปที่คือทั่ว ก็บอกว่าเกิดจากพุทธสาวกได้เดินมาบางถิ่นบางที่แนะนำพร่ำสอนหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝันเกิดมา หลวงปู่ชาหลวงปู่ทั้งหลายเป็นเทศเป็นสอนคนได้ขึ้ สวรรค์มันบ่แม่นของเรา เป็นเหตุให้เทวดาทั้งหลายดีอกดีใจ อันย่ำได้บ่มีบาป ใครเอามาเบิ่ง มาเลยบ่แม่ นั่นเพื่ออื้อหอดพระที่สิแนะนำคำสอนนี้แต่พระบ่ดีบ่งามแต่สิ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี พิเศษนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี พิเศษนะครับสำหรับวันนี้ มาขอต่องวดกับ องค์หลวงปู่สวงกระท่อมวัดป่า นะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับที่เชฟเดินทางมาขอกับองค์หลวงปู่นะครับ เลขก็เข้าแปดเจ็ดนะครับเสียดายตัวสุดท้ายนี่นะครับ คือ อืมถ้าเป็นเก้านี้ก็จะได้บนได้ล่างเลยนะครับ แล้วก็เสียดายเลขทูปอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น อ่าศูนย์ห้าสองนี่ไปแตกออมสินสามตัวก่อนนะครับ นะ
ลูกพ่อทะเลาะกันพ่อแม่ก็เหมือนตกนรกเหมือนกับโยนลง
สวัสดีนะครับสวัสดีหลายๆท่านนะครับวันนี้ คุณบัวสวัสดีด้วยนะครับร่วมแก้บนแล้วก็ร่วมบุญกฐินนะครับ นะ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับคุณบัวนะครับ เดี๋ยวกฐินบ่ายๆก็จะแห่ไปที่ไปรวมที่วัดนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ทอดถวายพรุ่งนี้นะครับ สำหรับกฐินนะ นะครับวันนี้เชฟมาทำบุญที่วัดกระท่อมหลวงปู่สวงก่อนนะครับก็จะมาถวายเพล ถวายเพลที่วัดนะครับนะระหว่างรอพิธีก็เลยมา ขอต่องวดกับองค์หลวงปู่สวงก่อนนะครับ นะสวัสดีแอด Oppo นะครับได้เจ็ดได้แปดเจ็ดนะครับยินดีด้วยนะครับ คุณอันมณีสวัสดีนะครับสวัสดีคุณ วันชัยนะครับสวัสดีคุณ บัวสอนนะครับสวัสดีนะครับโอ้เสียดายซื้อแต่สามตัวนะครับโอ้เสียดายนะครับ นะก็แต้มเดียวเนาะนะครับ สวัสดีคุณอันมณีนะครับ คุณลำเพียรสวัสดีด้วยนะครับร่วมบุญแล้วนะครับคุณลำเพียรนะครับสาธุบุญด้วยนะครับ เอาวันนี้มีของเชฟของเชฟด้านนี้นะครับ ของเชฟด้านนี้แล้วก็ของแอดมินกุ้งเขาฝาก ฝากจุดให้ด้วยหนึ่งแท่งนะครับของแอดมินกุ้งนะครับ ของแอดมินกุ้งจะเป็นตัวนี้นะครับของเชฟจะเป็นชุดนี้นะครับ นะก็เม็ดเดียวเชฟขอหลวงปู่ แท่งเดียวนะครับแต่ว่าอีกแท่งหนึ่งเป็นของแอดมินกุ้งนะครับแอดมินกุ้งจะเป็นชุดนี้นะครับ นะก็เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีคุณอันมณีนะครับร่วมบุญแล้วนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆก็จะแห่ต้นกฐินเข้าไปรวม นะครับ คุณปราณีให้ค่าขนมจิ๋วมารวยนะครับแล้วก็ฝาก ซื้อผลไม้ถวายพ่อปู่อ่ะพ่อปู่ก็เดี๋ยวจะทำพิธีวันที่ห้านะครับ อ่าบัญชีไหน เดี๋ยวติดต่อหลังบ้านหน้าเพจ Facebook นะครับติดต่อหลังบ้านหน้าเพจ Facebook ก่อนนะครับ เพราะว่าพอดีเชฟไม่ได้เอา ไม่ได้เอาไอ้นี่มานะครับ เดี๋ยวติดต่อหลังบ้านหน้าเพจ Facebook เพจเชฟทีปคนเดิมเก้าเก้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่ออีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยว พ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรเนี่ยเดี๋ยวเชฟจะ น่าจะจุดขอวันที่ห้านะครับ น่าจะขอวันที่ห้านะ นะครับ ยังน่าจะพอมีเวลาอยู่นะครับ สวัสดีคุณบัวเจ็ดแปดเก้านะครับสวัสดีคุณอุไรนะครับสวัสดีด้วยนะครับ
หลดนรก ตีไปให้ยังมีพ่อแม่เข้าสวด อิ่มไปอีกสามหมื่นก็กินเลย ไม่ได้สัตว์ เพราะฉะนั้นในวันพระวัน
อ่ะนะครับ
วันสำคัญ
สวัสดีเจ๊จ้าด้วยนะครับปฏิทินสมเด็จย่ารอเก้านะครับ อ่าได้นะครับเดี๋ยวลงให้นะครับ ก็สวัสดีหลายๆท่านนะครับ วันนี้มา ขอต่องวดกับ หลวงปู่สวงนะครับ มาขอต่องวดกับหลวงปู่สวงวันนี้มาถวาย ถวายถวายเพล หลวงปู่สวงด้วยนะครับ มาถวายเพลหลวงปู่สวงด้วยนะครับแล้วก็ถือโอกาสขอต่องวดกับองค์หลวงปู่สวงนะครับ เชฟก็จะยังอยู่อีกสองวัน
คนอินเดียเขาจะบอก
นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีทอดกฐินพรุ่งนี้นะครับ
คู่นี้สิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวงเป็นวันทิพย์นะ
สวัสดีทางเจ๊จ้าด้วยนะครับ
มื้ออื่นที่แปดค่ำวันทิพย์เป็นยังไงว่าวันทิพย์วันที่พวกโลกทิพย์ พวกกายทิพย์พวกเทวดาทิพย์ เขาจะลงมาตรวจโลกหาแนวร่วม เขาสิมาเบิ่งคนทำบุญทำทานคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาชื่นใจ
โอ้
เขามาเห็นแล้วเขาก็ชื่นใจ
เลขฝานะครับ
การไม่ประมาท
นะเลขฝามาถวายพ่อปู่นะครับ
มันมีความสุขมากและมัน
โอ้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้านะครับไปลาวพรุ่งนี้ได้นะ นะครับเจ็ดเก้าแปดเก้าไปลาวพรุ่งนี้ได้นะครับเลขฝานี่ลาวหลวงปู่แตกบ่อยนะครับ เลขฝานี่เจ็ดเก้าแปดเก้านะครับ ไปลาวพรุ่งนี้ได้นะครับ เพราะว่าเลขฝานี่หลวงปู่ให้บ่อยนะครับลาว ลาวพัฒนาเนี่ยนะครับ ส่วนสองสามนี่ก็อาจจะไปรัฐบาลไทยนะครับ
ของเราเจ้า
ครับ
จาตุมหาราช ร้อยปีของเราก็ต้อง
อ่านะครับเดี๋ยวรอลุ้นนะครับพรุ่งนี้
เห็นเขาทำดีตรงนี้
สวัสดีทุกท่านนะครับ
บ่เขาเขา จะอยู่น้ำกัน
วันนี้มาขอต่องวดกับหลวงปู่สวงที่กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ
นี้จึงเป็นวันสำคัญคนโบราณภาคอีสาน บางคนบาด เว่าขึ้นมาสู่เจ้ากรรมนายเวรอีกเวลาเลยน้อง
อ่ะแท่งนี้เป็นของแอดมินกุ้งฝากจุดนะครับแอดมินกุ้งฝากจุดของนี้เป็นแท่งที่เชฟทีปตั้งจิตขอกับหลวงปู่ขอต่องวดนะครับ
ยิ่งมีปัญหาแต่บางคนยิ่งทำยิ่งรวย มันผิดกันตรงไหน ว่าคนดีทำให้ได้เพราะว่าเรามีของเก่า บุญเก่ามีเยอะรอคอยเวลาที่
สวัสดีคุณวิไลวันด้วยนะครับ
บุญจะผลิดอกออกผลเมื่อจิตใจของผู้นั้นเบิกบาน
อ่ะนะครับให้ดู พาไปดูซุ้มประตูนิดนึงนะครับอัปเดตซุ้มประตูหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นซุ้มประตูที่เราสร้างกันมานะครับตอนนี้ก็ติดลายแล้ว เริ่มติดลายนะครับ อ่าอันนี้เริ่มติดลาย ลงลายนะครับลงลายสวยแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้ลงลายแล้วสวยแล้วนะครับ อ่านะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกัน สร้างซุ้มประตูมาเนาะ นะครับ หลวงพ่อ องค์หลวงพ่อที่เราสร้างถวายก็อยู่ดีนะครับข้างบนเนาะ นะครับ ก็อยู่ดีนะครับ สาธุทุกท่านนะครับ วันพรุ่งนี้เราไปปิดโบสถ์กันนะครับวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้เราไปปิดโบสถ์วัดป่าขามน้อยกันนะครับเพราะว่าเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือแค่กำแพงแก้วรอบโบสถ์ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถวายปิดโบสถ์กันนะครับปิดโบสถ์วัดป่าขามน้อย ก็อย่าลืมเนาะ นะครับรวมอนุโมทนาสาธุได้นะครับ อ่ะนะครับ อ้าว แอดมินกุ้ง ฝากจุดสองตัวนะเลขทูปสองตัวนะครับ ของเชฟเป็นเลขทูปสามตัวนะครับ สองตัวหรือเปล่าไม่รู้น่าจะสองตัวนะ อ๋อไม่แน่อาจจะสามตัวนะเนี่ย สวัสดีทุกท่านนะครับ เมื่อวานเสียดายถ้าเป็น ถ้าออกเก้าแปดแปด ก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะเมื่อวาน นะครับเสียดายเนาะมันออกเป็นแปดเก้าแปด นะครับสวัสดีคุณโชติรสนะครับไม่ได้ดูนะครับโอ้เสียดายเนาะ นะครับสวัสดีคุณทิ ทิธนันทิธนนท์นะครับ คุณน้อยโตะนะครับสวัสดีด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูปลายงวดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่า เอ่อปลายงวดเนี่ยจะมี ทีมงานของเชฟเนี่ยนะครับ อย่างงวดที่แล้วของของเนี่ยเนี่ยที่ที่ออกเนี่ยก็คือสอง สองแปดเก้าเลยนะ เนี่ยครับก็คือ ทีมงานเชฟทีปมาจุดนะครับสองแปดเก้ามาจุดไว้แต่ว่ามันโดนฝนมันเลยจางๆก็ได้โชคกันเต็มๆเหมือนกันนะครับ ทีมงานเชฟทีปมาจุดเอาไว้สองแปดเก้า แต่ว่าเดี๋ยวไปปลายงวดเดี๋ยวเชฟให้ทีมงานมาจุดอีกรอบหนึ่งนะครับช่วงใกล้ๆวันหวยออกนะ นะครับเดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ช่วงปลายๆงวดนะครับเชฟจะให้ทีมงานมาจุดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเขาเข้ามาสามงวดติดแล้วนะครับทีมงานมาจุดนะครับทีมงานเชฟชีพที่อยู่ฝั่งสุรินทร์นะครับ งวดที่แล้วก็คือสองแปดเก้า ก็คือถ้าตีความได้ก็คือแปดแปดเก้าเลย นะครับถ้าตีความได้เนาะ นะครับเดี๋ยวประมาณสักก่อนหวยออกสองวันนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานเขามาจุดนะครับ เดี๋ยวจะส่งข่าวอีกทีนึงนะครับช่วงปลายๆงวดปกติปู่ให้ปลายๆงวดก็จะแม่นนะครับ นะครับ เอาละครับเลขธูปแอดมินกุ้ง ที่ฝากเชฟเสี่ยงทายนะครับเป็นสองแปดหกนะครับ สองแปดหก นะเลขเชฟน่าจะเป็นสี่สามห้านะดูแล้วนะครับ นะก็ฝากเอาไว้ ในช่วงต้นงวดก่อนนะครับ นะเดี๋ยวปลายงวดเดี๋ยวตามให้อีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับปลายงวดนี่เขามาจุดสอง สองแปดเก้าเนี่ยได้เต็มๆเลยแปดเก้าเก้าแปด แล้วถ้าตีความดีๆก็คือสองแปดก็คือแปดแปดเก้านะครับ
ตักน้ำตักข้าวคนหนุ่มคนสาวที่ผู้ปฏิบัติธรรมอาบ
อ่า
กลับไปแล้วสารวัตรกำนันสองคน คนหนึ่งเมื่อบ้านคนหนึ่งเมื่อเจ้าของที่ฝนตก
อ่าส่วนเลขฝานะครับเลขฝาเป็นอ้าวอันนี้นี่อันนี้ของ
ละแนงไอ้โตมาตกลงมา
เลขฝาเป็นสองสองสามนะครับเลขฝาสองสาม ส่วนข้างในฝาเนี่ยเอาไปลาวได้นะครับเพราะว่าปู่ให้ลาวแตกบ่อยนะ นะครับ เป็น เจ็ดเก้าแปดเก้านะครับเจ็ดเก้าแปดเก้าเนี่ยเอาไปลาวได้นะครับ
เด็กน้อยเขาว่าเจ้าเป็นป่า
ลาววันจันทร์ได้นะครับ
ขี่ขับลงถนนเอง เขาบอกว่ามันมีรถเบียดมาสองคันแล้วข้างหน้าเองมาบังอีกจะแซงแซงไม่ขึ้นก็เลยหักลง ถนนสูงสูง รถดีก็วิ่งรถเพราะกันเลย เสร็จแล้วพี่น้องของเขาก็มาตอนเช้า
อ่ะเรียบร้อยนะครับ แอดมินกุ้งจุด จุดได้สองแปด สองแปดหกนะครับของแอดมินกุ้งนะครับ แล้วของเชฟก็จะเป็นสี่ สามห้านะครับ โอ้สี่สามห้ามันไปอยู่สามตัวเลขหน้าของ รางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้ว เอาละครับฝากเอาไว้ก่อนนะครับต้นงวดนะครับเดี๋ยวไปงวดตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ หลวงปู่สวงนะครับ นะเดี๋ยวก็เจอกัน นะครับเดี๋ยวเจอกัน ปลายปลายงวดนะครับเดี๋ยวมาตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติปลายปลายงวดเนี่ยปู่มักจะแม่นนะครับ เอาละครับสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับฝากเป็นแรงใจนะครับ ปฏิทินวัดไผ่เขียวคำชะโนดปฏิทินเงินแสนด้วยนะครับเอาได้ครับเดี๋ยวตามให้นะครับ คุณออยสายกินนะครับสามสี่ห้าตรงทะเบียนรถเลยนะครับอาสาธุขอให้มีโชคร่วมกันนะครับ นะคุณปุญญวัฒน์ไม่ได้ดูเสียดายเลยนะครับอ่าลุ้นกันใหม่เนาะ คุณราณีเฮงส่งขอฝากทำบุญข้อมูลอยู่ใน inbox นะครับอาสาธุนะครับเดี๋ยวไปเปิดดูนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูข้อมูลนะครับ นะโอเคครับ ฝากฝากไว้ใน inbox หน้าเพจ Facebook เพจเชฟทีปคนเดิมเก้าเก้านะครับสาธุกับทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวบ่ายๆเชฟก็จะไป นำต้นกฐินไปรวมที่ ชุมชนนะครับบ้านขามน้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีทุกๆท่านครับ
กลางคืนก็เห็นหยังบ่มีบ่ มันบ่เห็นหยังดีบ่ผู้ใดก็ถามกันมันก็ผียาก แต่แล้ว ในคืนนั้น มีลูก